ฟิลเลอร์ใต้ตา1 cc ได้ไหมก็ได้ แต่บางคนก็สวยขึ้นมาก บางคนก็สวยขึ้นน้อยนะคะ บางคนก็เหมือนเติมไปก็เหมือนเอายาไปทิ้งนะ มันขึ้นอยู่กับสภาพหน้าของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอต้องตรวจร่างกายก่อน ต้องเห็นรูปนะ หรือว่าได้ตรวจจริงในทุกเคสนะ คือบางคนนะเป็นร่องใต้ตาที่มีปัญหาในชั้นตื้นนะ เวลามีปัญหาในชั้นตื้น หมอก็จะเติมแบบอ่อนนะคะ วางใต้ชั้นหนังแท้นะ เกลี่ยตั้งแต่หัวตามาตรงหางตานะ เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยเกลี่ยอย่างเงี้ย วางที่ชั้นใต้ชั้นหนังแท้วางตื้นๆอย่างเงี้ยค่ะนะใต้ตาเธอมันก็จะดีขึ้นระดับหนึ่งนะมันก็จะอยู่ได้สักบางคนก็6 เดือน บางคนก็8 เดือนนะหรือว่าบางคนโชคดีก็10 เดือนนะจ๊ะนะทีนี้มันจะมีบางคนที่ปัญหาของเขาอะ ไม่ได้อยู่ที่ชั้นตื้นอย่างเดียว ปัญหาของเขาเนี่ยอยู่ในชั้นลึกนะปัญหาเขาอยู่ในชั้นลึก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาตรวจหน้าจะเห็นว่าตรงกลางๆตรงนี้มันยุบลงไป นะคะแล้วก็จะเป็นเส้นหน้าแก้มยุบลงไปลึกๆเลย นะจ๊ะแล้วก็ถ้าตรวจอีกทีหนึ่งก็จะเห็นร่องตรงนี้นะคะลึกลงไปเลย ในกรณีแบบนี้จะต้องเติมฟิลเลอร์ในชั้นลึก นะซึ่งถ้าเติมในชั้นลึกมันก็ได้ข้างละครึ่งหลอด นะข้างละครึ่งหลอด1หลอดก็เติมได้ประมาณไอ้ครึ่งหลอดก็เติมได้ประมาณสัก5 จุดนะเราก็อาจจะมาเติมชั้นลึกอย่างเดียว นะ ถ้าปัญหามันไม่ได้เยอะมากมันก็ดูดีขึ้นนะคะอาจจะเด็กลงสัก5 ปีอันนี้คร่าวๆนะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยมันห้อยมันย้อยมากหน้าเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยหน้าเป็นอย่างนี้เลย นะย้อยมากๆลึกมากๆนะเติมชั้นลึกข้างละครึ่งหลอดเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคือทำไปก็เหมือนไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตรวจดูให้ชัดเจนนะคะว่า หน้าของคนไข้อ่ะมีปัญหาในชั้นลึกหรือชั้นตื้น นะคะ สามารถเติมชั้นตื้นอย่างเดียวแล้วดีขึ้น ประมาณนี้แล้วรับได้หรือเปล่า หรือบางคนจะต้องเน้นเติมในชั้นลึกก็เอาอีแบบแข็งอ่ะมาเติมในชั้นลึก นะคะบางคนก็ดีขึ้นเยอะพอสมควรบางคนก็ดีขึ้นนิดนึงหรือบางคนก็ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ต้องเติมอย่างน้อยข้างละ1 cc ในชั้นแข็งโดยการใช้ตัวแข็งเติมในชั้นลึกนะคะ